몸의 향기에 담은 그대를 보면 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임 느르는 것. 언젠가 부터였을까 기다린. some Day, you make my dream come true. And we can carry you now, with true With you by my side, long term, she can't solve. Sorrow comes I can see you through a little while away. วันนี้เราพามาร้านกาแฟบ้านส้มปล่อยอ่าอำเภอจำทองจังหวัดเชียงใหม่นะก็ไอร้านนี้จะเป็นของอ่า ร้านของาชาวเขานะเป็นร้านเล็กๆนะแต่ว่าวิวสวยมากเลยนะร้านคุณพ่อเดิน <S <S 을 내게 전할 수있겠

ตอนนี้เวลานี้เวลาเท่าไหร่ตอนนี้11โมง50เกือบเที่ยงแล้วนะอากาศเย็นนะถ้าถ้าถ้าคือมีลมเย็นแต่ตอนนี้เราออกมาอยู่กลางแดดก็จะร้อนวิวสวยมาก ตอนเช้าหรือว่าตอนน่าจะมีหมอกสวยนะบรรยากาศดีมากลงเย็นอีกหนึ่งร้านเปิดใหม่นะในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะฝากไว้ด้วยนะสํสำหรับร้านคุณพ่อค็อฟฟี่เฮาเนะี่ย บ้านส้มป่อยตำบลดอยแก้วอำเภอจอมทองนะ